วันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers นะครับ อยู่ในซีรีส์ปั้น ไอ ดี konosuba ให้เทพใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคน หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้อัพกินโทคิเป็น Hyper Max นะครับ เออเดี๋ยวก่อนสิ ผมขอบอกเป้าหมายของ ไอ ดี นี้ก่อนนะครับ ก็คือการที่ผมเนี่ยจะพาทั้ง ห้า ตัวจาก konosuba ขึ้นไปยืนบนลีกตำนานให้ได้นะครับทุกคน ส่วนอีก ห้า ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้เลยนะครับ แต่ขอแค่ขึ้นลีกตำนานเนี่ยต้องให้เห็นทั้ง ห้า ตัวนี้อยู่ในทีมอยู่นะครับทุกคน และผมก็จะทำพวกมันทั้ง ห้า ตัวเนี่ยให้เป็น พี ร้อยให้หมดด้วยนะ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับทุกคนในอนาคตผมจะทำเป็น พี ร้อยแน่นอนนะ แล้วในแนวคลิปนี้ครับผมขอ กดรับ ruby จาก พี วี พี ก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ ruby ผมมี เก้าร้อยแปดสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวกดรับ ruby จาก พี วี พี นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปครับไปกดรับ ruby ที่สมุดสะสมกันต่อนะ สมุดสะสมเนี่ยผมฟาร์มไม่เป็นสิบกว่าวันเลยทุกคนที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ย ผมไม่ได้กดรับเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผมฟาร์มแล้วก็รอมา กดรับตอนนี้อย่างเดียว ตอนนี้ ruby มี หนึ่งพันหกสิบสอง ruby นะครับ ถ้ากดรับอีกเราจะได้เท่าไหร่กัน อุ้ย แปดสิบห้า ruby ครับ ตอนนี้เรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคน ต่อไปครับ ผมจะสุ่มล่ามมาซิลมาให้ได้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ผมขอไปกดรับของตั๋วกาชาจาก กล่องกล่องของขวัญตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ กดรับของมาก่อนนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูกบ ultra ของผมกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้มาซิลเนี่ย ผมจะใส่ให้หมดเลยนะ ตอนนี้กบ ultra มีกี่ตัวนะ ผมขอดูแป๊บ อ่า มี สิบหก ตัวนะครับทุกคน ถ้าทุกคนถามว่าได้มาจากไหนเยอะแยะภายในเวลาแค่นี้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ก็คือได้มาจาก stage ห้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าผมไต่มาถึงไหนแล้ว โหโหลดช้าจัดเลย นี่ครับทุกคน ผมไต่มาถึงด่านที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วนะ ผมได้มาประมาณ สิบ กว่าตัวจาก stage ห้านะครับ แล้วก็ได้มาจาก login ภารกิจอะไรพวกนี้เพิ่มอีกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องหามาซิลมาให้ได้นะในทีม ทีมเราตอนนี้ถ้าได้มาซิลมาเนี่ย damage ธาตุไม้เราจะมีพอพอดีเลย เพราะคาซึมะ damage มาอีกแล้วอ่ะพี่ มันมาอีกแล้วครับเจ้าเซนสีตัวเนี้ย ว่าคาซึมะ damage มันเบาเกินไปอ่ะแถมไม่มีเจาะทะลุโล่ด้วย ถ้าได้ มาซิลมาก็คงจะได้อยู่นะครับ มูนแคชเชอร์ อ่ะไปกันต่อครับทุกคน ยังเหลืออยู่ร้อยกว่าใบนะที่ผมเลือกมาสุ่มท้ายเดือนเพราะว่าท้ายเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ rate มันแตกนะครับทุกคน โห นักสะสม มาไปกันต่อครับ คือเวลาผมสุ่มอะไรท้ายเดือนเนี่ยผมได้ตลอดนั้นและครั้งนี้ผมก็อุ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว yes โอเค เห็นได้มาซิลมาแล้วครับ โอเคนะครับทุกคนในตอนนี้ผมจัดเกียร์แล้วก็ใส่กบให้มาซิลเรียบร้อยนะครับ มาซิลแล้วก็เวลสองร้อยยี่สิบนะค่าพลังอื่นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะครับมาสุ่มบิงโกกันดีกว่า หลังจากที่หลายวันเนี่ยผมพยายามอด <laughs> อดทนไม่ไม่สุ่มนะครับเพื่อที่จะมาสุ่มในคลิปพร้อมกันเนี่ยผมขอคิดในห้องทดลองสิเผื่อมีห้องทดลองที่มีกบ ultra นะครับโอเคไม่มี ผมต้องหากบ ultra อีกสี่ตัวครับถึงมาซิลเราจะเป็น ultra max นะ ซึ่งผมก็คาดว่าเดือนนี้ผมน่าจะหาไม่ได้ละมั้งนอกจาก stage hard อย่างเดียวอะ เพราะว่าผมหาจากทุกจุดที่มันจะหาได้นะครับทุกคนใน เดือนนี้นะ แต่ตอนนี้เราสุ่มมา ไว้ได้โอเค กว่าจะได้ครับสักช่องนึงที่มันไม่ซ้ำอ่ะไปกันต่อโอ้โห ลงอันนี้อีกแล้วอ่ะ ไปกันต่อครับทุกคนเรายังเหลืออีกเยอะนะอย่าเพิ่งใจเสียเอ้ยได้แล้วครับแถวหนึ่งไปกันต่อครับทุกคนเดี๋ยวผมกดรับของแป๊บนึงนะโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เรามีกี่แถวนะที่เราได้ครบ สามแถวนะครับ ถ้าผมได้อีกสองแถวเนี่ยผมก็จะได้กบ hyper นะเดี๋ยวดิมีกบ ultra ไหมตรงนี้ไม่มีว่ะทุกคนโอ้โห ใส่เดือนนี้ผมคงจะหาไม่ได้เลย อีกสองแถวพอดีครับทุกคนตอนนี้ ได้กบ hyper มาอีกตัวนึงแล้วแต่แสงมืดเราก็มีแค่ เบาล็อกตัวเดียวครับที่เราปั้น max ไปแล้วอะ เบาอัศวินผมไม่คิดจะปั้นเลยนะเพราะว่า คนที่เขาอยู่หลีกตำนานเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยอะ เห็นใช้แค่บางคนเท่านั้นนะทุกคนที่พวกเขาไม่มีเลมหรือฟิตเลยพวกเนี้ยแต่ผมไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่เพราะงั้นผมจะไม่ใช้ผมจะไม่ปั้นมามาใช้นะครับทุกคนผมจะปั้นแค่นี้พอนะ โอ้โหลงที่เดิมอีกแล้ว มันเพิ่งลงตรงนี้ไปเองมันยังจะลงอยู่ โอ้ยลงอีกแล้ว ตอนนี้ตั๋วเราเหลือสิบสี่ใบนะครับกับการสุ่มอีกหกครั้งที่เราจะได้ตั๋วเลือก โอ้โหซ้ำอีกแล้ว มาเหลือสิบสองใบครับทุกคน โอ้โหซ้ำอีกแล้ว แต่ละช่องเนาะแต่ละช่อง โอ้ลงอันนี้อีกแล้ว ลงช่องอื่นบ้างไม่ได้หรอทำไมมันลงแต่ช่องนี้ช่องเดียวเออเรียบร้อยโอ้หกสิบเที่ยวครับทุกคน โหอย่างนี้ผมอัพเกียร์เจ็ดดาวได้เลยเนี่ย มารอบนี้เราได้ตั๋วเลือกมาแล้วครับทุกคน โอเคผมจะเลือกช่องนี้แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าผมได้อีกช่องหนึ่งข้างล่างอ่ะผมก็จะได้เคียวอีกสามสิบนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าการสุ่มอีกเจ็ดครั้งที่เหลือเนี่ยผมจะได้แน่นอนโอ้โห ลงมาหน่อยไม่ได้เราช่องเดียวอีกมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหอันนี้อีกแล้ว มาสุ่มต่อครับทุกคนเหลืออีกห้าครั้ง โอ้โห ยังไม่มาอีกว่ะมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหอันนี้อีกแล้ว มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยอีกสามครั้งเอง โอ้โห ผมว่าผมไม่ได้ได้ละ แต่คงต้องรอตั๋วเลือกอีกครั้งหนึ่งว่ะทุกคน เฮ้ยมาหน่อยโอ้โหอยู่ใกล้ๆเองอ่ะลงมานิดหน่อยไม่ได้เหรอ หมดแล้วครับทุกคนสำหรับตั๋วบิงโกเรา ต่อไปครับ เราไปหาเกียร์เจ็ดดาวผู้โชคดีดีกว่านะครับที่เราจะเอามาอัพซึ่งผมก็เรียกเป็นเกียร์ ลูกกวดต้นคริสต์มาสของกินโทคินะครับทุกคนมันจะได้เพิ่มพลังชีวิตไปอีกนะ ไหนมาดูสิตอนนี้กินโทคิเลือดเท่าไหร่ละโอ้ ร้อยยี่สิบล้านนะครับทุกคนในตัวเกียร์เจ็ดดาวชิ้นอื่นๆหน่อย ก็ไม่มีอะไรน่าอัพมากนะครับทุกคนสำหรับชิ้นอื่นๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปตี พี วี พี กันหน่อยดีกว่า ถ้าเราตีใครไม่ได้ในช่วงรีลีกอะเราก็ตีไอดีหลักเอาก็ได้นะครับอยากรู้ว่าเราพัฒนาไปแค่ไหนละ มาตีไอดีหลักแทนก็ได้ครับเมื่อกี้ผมเห็นคู่ต่อสู้เราละ ถ้าเราจะรีหาคนที่เราสู้ได้เนี่ยน่าจะนานนะครับเดี๋ยวเรามาตีไอดีหลักเอาดีกว่า ดูซิว่าถ้าเราได้มาซิลมาเนี่ยเราจะสามารถสู้ไอดีหลักเรามากแค่ไหนอ่า มาลองดูนะครับทุกคน มาเสกมาเฮ้ยมาซิลแค่แรกสองร้อยสามสิบเก้าครับ สองร้อยสามสิบเก้านี่น้อยแล้วนะแต่มันอยู่ใน buff เดือนอยู่ดิทุกคน ถ้าไม่ได้อยู่ใน buff เดือนก็จะประมาณ สามสี่ร้อย นะครับสำหรับมาซิล มาผมพัดไปก่อนนะไอดีหลักผมมันมีตัวบินนะทุกคนตีครั้งผมก็ลืมทุกทีเลยว่ามันมีตัวบิน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวบินตีใครอะผมใช้ตัวบินป้องกันอย่างเดียว โอ้โหมันมากันเป็นกองทัพเลยแบบนี้ ไม่เหลือครับไม่เหลือ เรียบร้อย แต่ก็พอจะ พอจะดันไหวบ้างนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี หลักนะ เราค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะจากตอนแรกที่มีแค่ห้าตัวเนี้ยแล้วก็เบาล็อกดาวินชี กับเบาอัศวินนะครับแต่ตอนนี้เรามาได้ไกลแค่ไหนแล้ว ภายในเวลาสี่เดือนเรามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า